ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้คือหมูยอจากอุบลนะคะหิวข้าวตอนกลางคืนนะคะพี่น้องคะเจด้าก็เลยไปต้มไข่มานะคะแล้วก็เอาไข่ใส่ซอสแม็กกี้นะคะแล้วก็ใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ อืม แซ่บแซ่บ หมูยอ มีไข่เค็มนำนะคะแต่ว่าไข่เค็มนี่ไม่ค่อยได้เค็มเดี๋ยวเอามาต้มก่อนนะคะผสมกับไข่ไก่นะคะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งไข่ แซ่บแรง มันก็แซ่บแหละพี่น้อง เห็นตามประสาไปนะครับตามประสาคนหิว อร่อย ไข่แดง เป๊ะๆ หมูยออุบลแซ่บแซ่บพี่น้อง ซื้อมาจากอุบลนะคะตอนเจด้าเมือบ้าน อร่อยจริงๆอร่อยแบบโพดโพ อร่อย